ข่าวดัง ความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ สะเทือนวงการนวัตกรรมงานวิจัยทางการแพทย์ ระหว่างสององค์กรยีผู้นำด้านนวัตกรรมงานวิจัย คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และบริษัทไอยราแพลนเน็ตจำกัด สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางการวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์
เป็นเกียรติอย่างยิ่งของคณะเภสัชเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัทไอยราแพลนเน็ตจำกัด ที่บริษัทไอยราแพลนเน็ตจำกัดเนี่ยค่ะนำความรู้จากหิ้งสู่ห้างอย่างแท้จริง
ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นความสำคัญอย่างยิ่งครับ ที่จะเป็นการนำคุณค่าของงานวิจัยไปสู่การช่วยเหลือแก้ปัญหากับผู้บริโภคที่มีความต้องการนะครับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับจากงานวิจัย
ความร่วมมือในครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทุกสำนัก และสร้างกระแสข่าวโด่งดังสะเทือนวงการงานวิจัยไทย ไอยรา แพลนเน็ต องค์กรทศวรรษ สิบสอง ปี เรายังคงยึดมั่นในวิสัยทัศน์ ผู้นำองค์กรแห่งนวัตกรรมอย่างแท้จริง We Care We Share We Grow.